สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea วันนี้อาจจะมารีวิว Airdrop นะคะของเว็บไซต์ astra Protucal นะคะเอ่อ astra Protucal นะคะเป็นเว็บไซต์ Decentralized นะคะของเอ่อสำหรับ เว็บ ทรี นะเอ่อเว็บนี้นะคะเขาสุ่มแจกนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รางวัลนะคะ มูลค่า สองพันห้าร้อย usdt นะคะ หมดเขตการทำกิจกรรมนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ ก่อนจะไปทำ Airdrop กันนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ ให้แอดไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆ เหรียญที่แอดเอามารีวิวให้นะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวเหรียญเองก็จะบอก Decentralized Compliant Layer for เว็บ ทรี Economy นะคะ โลโก้เขาก็จะเป็นรูปตัว A นะคะสามเหลี่ยมแบบนี้นะ Airdrop นะคะทั้งหมด สองพันห้าร้อย usdt นะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสุ่มแจกนะคะ หนึ่งพัน รางวัล รางวัลละ สอง usdt นะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อย รางวัลสำหรับ Top Refer นะคะ คือแนะนำเพื่อน ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย รางวัลนะคะ คนละ ห้า เหรียญนะ usdt ก็ถือว่าโอเคเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Airdrop นะคะ จะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งเขานะคะจะแจกจ่ายสำหรับผู้ที่ได้รางวัลนะคะ ภายใน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ หลังจากที่สิ้นสุดการทำกิจกรรม Airdrop นี้นะ แอดนะคะจะแปะลิงก์นะคะสำหรับทำกิจกรรม Airdrop ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ คุณก็ทำการกดลิงก์เข้ามานะคะ ตัวนี้จะทำใน Telegram เนาะ คลิกเข้ามานะคะ ให้คุณกด Start ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้คุณ Verify นะคะ ว่าตัวหนังสือเนี่ยตรงนี้มันมีอะไรบ้างแล้วก็กรอกลงไปนะ ถัดมานะคะเขาก็จะให้detail เหมือนที่แอดอธิบายไปก่อนหน้านี้นะ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รางวัลนะคะ มีอะไรบ้าง ถัดมาก็จะเป็นตัวกิจกรรมที่ต้องทำนะคะ ให้คุณกดที่ continue ได้เลยนะ จากนั้นให้กด submit detail นะคะ เรามาเริ่มเลยค่ะ กดติดตามกลุ่ม Telegram กลุ่มนะคะ ของตัว Astra อ่า astra Protucal นะคะ จากนั้นกด join ได้เลยนะ ถัดมานะคะให้กดตัว Channel Telegram นะคะของตัว Astra นะคะ ให้กดจอยเข้าไปได้เลยเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณกด done นะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้ทำกิจกรรมต่อไปก็คือไปติดตามทวิตเตอร์นะคะ กดไป follow นะ ให้คุณกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด retweet นะคะ ของตัว pin post ด้วยนะ อย่าลืม ถัดมานะคะ เขาจะให้คุณเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์นะคะ คุณก็คลิกตรงคำว่าเว็บไซต์เข้าไปเลยเนาะ คลิกเข้ามาก็จะเจอหน้านี้ก็ จากนั้นกลับไปที่หน้าเดิมนะคะ ให้คุณไปกดตรงคำว่า done นะคะ กดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะภารกิจต่อไปก็คือให้ไปกดติดตามจอยตัว Airdrop Sponsor เขานะคะ ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะ ก็เด้งก็แค่กลับมาหน้าเดิมนะคะ จากนั้นให้กดคำว่า done ถัดมานะคะ ก็ให้ไปติดตามทวิตเตอร์ของตัวสปอนเซอร์นะคะ ถ้าคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยคุณติดตามอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะ แต่คุณจะต้องไปกดไลค์นะคะ แล้วก็retweet ตัว pin post นะคะ ตัวเหรียญนี้นะ astra Protucal เนี่ยค่ะทำเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาที่หน้าเดิมนะคะ ให้กด done นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ระบบเขาจะให้คุณใส่กระเป๋า ตัว Binance Smart Chain นะคะ ซึ่งเป็นสกุล usdt นะ เพราะเขาแจกเป็น usdt นะคะ ถ้าเป็นตัว Metamask นะคะ คุณสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะ แล้วคุณค่อยไป add เพิ่มเหรียญ usdt ทีหลังก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวตัว Trust Wallet นะคะ คุณเข้ามาตรงหน้านี้นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า usdt ค่ะ เลือกตัวที่เป็น บี อี พี ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็คลิก Receive นะคะ แล้วก็ Copy เอามาวางเหมือนกันเลยค่ะ ง่ายๆ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณคำกดคำว่า statistics นะคะ คลิกเข้าไปนะ มันก็จะบอกเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เงื่อนไขเดิมว่าจะแจกเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ส่วน Link ตรงนี้นะคะ คุณสามารถเอาไปแนะนำเพื่อนได้ด้วยนะ แล้วก็ Airdrop อะค่ะ อย่างที่แอดบอกก็คือมันจะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ แล้วก็จะแจกจ่ายภายใน หนึ่ง สัปดาห์หลังจากที่สิ้นสุดการทำกิจกรรม Airdrop นะคะค่ะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอลุ้นว่าเราจะเป็นผู้โชคดีหนึ่งใน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือเปล่านะคะ สำหรับกิจกรรม Airdrop ของคลิปวันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆ Subscribe นะคะ ทั้งกดไลค์นะคะ ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ อาจจะอาจอาจจะตอบได้ไม่ทั้งหมดทุกคอมเมนต์นะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่โชคดีของทุกๆคนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ